เพราะว่าผักป้าตรีหั่นฝอยฝอยฝอย พอเวลาเราเราผัด ผัดแค่ครึ่งทางนะคะ ไม่ให้สุกมาก แล้วเสร็จแล้วเราก็ เอาห่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอามาทอดอีกที ถ้าเราจะกินเราก็ทอดอีกที ใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็ มันก็ไม่ต้องผัดให้สุก วันนี้ป้าตรีไปตลาดมาได้มะละกอมา ได้มะละกอ ว้าว มะ มะละกอลูกนี้ ตกเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่ สี่ห้ายี่สิบ ร้อยแปดสิบบาท ลูกนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ แต่บ้านเรามีตามสวนเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อ ไปสอยเอาในสวน แต่ที่นี่เรามันไม่มี มันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่ขึ้นนะคะ ที่นี่เราต้องซื้อเขากิน แต่ที่เมืองไทยเรามีของเราเอง อืม ค่อยๆผัดไปค่ะ ค่อยๆผัดไป แต่ไม่ให้สุกมากนะคะ พอเขาแบบ ให้ให้สุกปานปานกลางอ่ะ เราผัด พอเราห่อได้อ่ะ พอที่ว่ามันไม่แข็งอะค่ะ เพื่อนๆ พอที่ว่ามันไม่แข็งเนาะ แล้วคอยคอยพลิก เพราะว่าไม่ให้มันไหม้เนาะ เอาไฟปานกลางนะคะ ไฟปานกลาง ขอบคุณมากค่ะ สามล้านดวงใจยังอยู่กับป้าตรีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้ เห็นไหมตะกี้ป้าตรีใส่เยอะ ตอนนี้เหลือน้อยเดียวละ น่ะ เห็นไหม ตอนนี้เหลือน้อยเดียว ก็จะเพิ่ม กะหล่ำปีเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หั่นอีก กะหล่ำปีเยอะๆ ปกติทำไม่ใส่หมูใส่เนื้อนะคะไม่ใส่อะไร ปอเปี๊ยะผักค่ะเพื่อนๆปอเปี๊ยะผัก ปอเปี๊ยะผักนะคะ ผัดแค่ปานกลางค่ะพอเราห่อได้เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ผัดเลยมันก็จะแข็งมันห่อยาก มันจะยากตอนเราผัดนี่แหละค่ะ ไอ้ห่อมันง่ายอยู่ค่ะง่ายอยู่ ถ้าเราห่อมันง่ายอยู่